มืดโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหกหมื่นเอ้ยอาเธอร์ buff สามว่ะ อาเธอร์ buff สามโดนยังแย่ครับทุกคนสามดาวฟาดเการอบนี้คือตัดสิน มืดโอ้ยเรียบร้อย น่าจะเก็บคิงได้นะครับเพราะว่าน่าจะเข้าแสนกว่านะ ปื๊บโอ้โหแสนแปด ปื๊บเข้าไปแล้วก็ ปื๊ดนั่นไงปิดจบไงสวยงามไง เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็หลังจากที่เราเกลือเมื่อวานนะวันนี้เราก็จะมายืมเพื่อนนะครับยืมเพื่อนอีกแล้วนะครับเราก็จะมาทำการรีวิวหรือว่าพาน้องเดริเอรินะครับไปลง PVP นะครับซึ่งบอกก่อนเลยว่าตัวเดริเอริเนี่ยคือมันเก่งจริงอ่ะมันเป็นตัวหนึ่งที่เก่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่แบบตัวอวยนะเป็นตัวที่เก่งจริงแล้วก็เท่าที่ผมเอาตัวละครผมเองนะไปลองแล้วก็ไปเจอเดริเอริมาเนี่ยโอ้โหทีมดัตมานฟ้าก็ยังกลัวเออเอาจริงเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้น buff แล้วก็ฟาดป๋าไป skill หนึ่งเนี่ยสามดาวเนี่ยป๋าอาจจะไม่รอดก็ได้นะครับเพราะว่าป๋าแม่งแพ้ธาตุนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของความสามารถของเดริเอรินะครับวันนี้ผมจะไม่อธิบายเยอะแล้วกันนะครับก็อธิบายคร่าวๆในการต่อสู้เลยแล้วกันเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้จักตัวละครตัวนี้ดีนะครับแต่ว่าเราจะมาดูการใช้งานจริงๆว่าเดริเอริเนี่ยจะเป็นยังไงนะวันนี้นะครับผมจะมา PVP ในส่วนของสามัญนะครับในส่วนของชั้นสูงเนี่ยผมจะยังไม่ไปแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ตัวละครนี้คือยังทำของให้เดริเอริไม่เสร็จนะครับถ้าเกิดทำของเสร็จเนี่ยผมก็จะยืมเพื่อนมาอีกทีหนึ่งนะเพื่อไปลุยชั้นสูงนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแม่งชั้นสูงคือมันให้ buff มาที่แบบเชิดชูเดริเอริมากอะทุกคนแม่งฟาดทีเดียวแม่งบอกเลยว่าน่าจะหายอะฟาดสามดาวทีเดียวนะครับก็ในวันนี้นะเราจะกินเป็นอาหารเพิ่มเลือดแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าทำให้พลังเราเนี่ยเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ทีมเราถึกขึ้นด้วยนะครับทุกคนช่วงนี้ก็ยังไปเจอป่าเขียวเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวคิงผมเนี่ยจะไม่รอดเอานะครับเดี๋ยวเราจะไปลองกันเลยครับรอบแรกจะเป็นยังไงครับทุกคนที่ PVP สามัญนะโอเคครับก็รอบแรกอือหือน่าจะเป็นป่าแดงว่ะ โอ้โหพลังแม่งโคตรเยอะถ้าเกิดว่าเรากินซีซีเนี่ยมันก็ยังไม่สู้อ่ะมันก็ยังไม่ขนาดนี้อ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กินเลือดมาก็น่าน่าจะดีแล้วน่าจะดีที่สุดสำหรับงานนี้แล้วครับอ่ะถ้าอาเธอร์นะถ้าอาเธอร์ไม่ขึ้น buff สามผมคิดว่าผมจะให้ โอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยเลยครับรอบนี้ มาเจอป๋าแดงขึ้น buff สามเนี่ยคือ ก็แย่อยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะขึ้นเป็น buff สามของเดริเอริแล้วกันครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดริเอริเราเนี่ยโดนสับตายก่อนนะ แล้วก็จะได้เพิ่มไอ้นี่ไว้สามดาวด้วยนะครับจะได้ฟาดไปแบบแรงๆเลยนะครับทุกคน โอเค เพิ่มความสามารถพื้นฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แล้วก็หลบหลีกเออป๋าจะได้แบบว่าฆ่าเราไม่ได้นะครับทุกคนอ่ะผมจะต้องเก็บอาเธอร์นะรอบนี้คือเราต้องเก็บอาเธอร์ครับโอ้โห โหเอาเป็นคิงว่ะโอ้ยสัตว์เอ้ยไอ้เชี่ยตีครั้งเดียวอ่ะทุกคน โอ้โหยังดีที่เดริเอริเราหลบได้นะโอ้โหแบบมันขึ้น สองหมื่น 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 อ่ะน่าจะประมาณเกือบแสนนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเดริเอริแล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับเดริเอริเราจะไหวไหมนะกับการมอบหน้าที่ให้ฆ่าอาเธอร์แล้วกันครับรอบนี้มา มืดโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหกหมื่นเอ้ยอาเธอร์ buff สามว่ะ อาเธอร์ buff สามโดนยังแย่ครับทุกคน เออได้อยู่ได้อยู่ เดริเอริมาว่ะก็น่าจะเป็นป๋าลดเกรดเลยเนาะรอบนี้นะครับเฮ้ยแต่ว่าถ้าป๋าลดเกรดไม่ใช่ขั้นสามเนี่ยทุกคนการ์ดเรารวมนะครับเดี๋ยว ulti เราก็จะมาเหมือนเดิมโอเค ไม่ใช่ขั้นสามครับได้อยู่ครับโอเคครับ ulti เรายังอยู่นะ แล้วก็ ทำให้ป๋าเนี่ยใช้ ulti ไม่ได้ด้วยนะครับ มาเลยครับเพื่อนโอเคเราก็หยุด ulti ฝ่ายตรงข้ามไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็ผมจะเรียกเป็น ulti ของเดริเอริครับอาเธอร์จะตายป่าวะ ผมไม่อยากเสียการ์ดเดลีว่ะเออใช้ไปก็ไม่มีประโยชน์นะ โอเคครับลดเกรดไปก่อนแล้วก็อาเธอร์น่าจะไม่รอดนะ ปื้กเนี่ยเรียบร้อย ชิวๆอ่ะพอป่า buff หมดคือจบมึงไอ้ป๋าเดี๋ยวถึงทีเรานะครับคิดบัญชีแค้นครับให้เดลิเอลิจัดการเลยเพราะว่าเราจะมีเกาไว้ใบ้ป๋านะครับเอาเด เอาเดโอ้โหป๋าน่าจะลดเกรดว่ะโอ้โหลดเกรดขั้นสามเลยครับทุกคน เดลิผม จะรอดป่าวะรอดยากนะถ้า buff ผมหมดเนี่ยโอ้โห buff หมดไงทุกคนรอดจาก ulti ป๋ายากครับทีเนี้ยเวรกรรมแล้วโอเคอย่างน้อยๆก็ใบโจมตีไปก่อนแล้วกันครับ ทำให้ฮาวเซอร์แล้วก็ป๋าเนี่ยทำ damage เราไม่ได้นะ โอเคครับอืมหวังว่าจะรอด แม้ว่าจะเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆนะครับหวังว่าจะรอดจาก ulti ป๋านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการ์ดของเขาเนี่ยโดนใบไว้หมดนะครับโดนเกาเราใบไว้หมดนะครับทุกคนโอเคเขาจะทำไง มาลุ้นกันอย่าตายนะเพื่อนแค่ buff หนึ่งอะ ฮึบ อุ้ยรอดว่ะรอดว่ะ เออเอาอยู่ว่ะเดลิเอลิเอาอยู่ว่ะทุกคนอึบแล้วก็ นี่ไง เราก็ใบไปอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ไง เออ ทีนี้คือป๋าก็จะลดเกรดเราไม่ได้ไงทุกคนนะครับพอป๋าลดเกรดไม่ได้เนี่ยเราก็จะ ulti สบายตอนนี้คือโอ้โหการ์ดดำเต็มมือเลยทุกคนดูดิ เออ เฮ้ยทีมนี้มาว่ะทุกคนโอ้โหเขาพยายามที่ให้ผมไปตีทางฮาวเซอร์ว่ะมันก็ต้องอย่างนั้นเลยเออเพราะว่าถ้าปล่อยให้โดน ulti ฮาวเซอร์เราก็แย่เหมือนกันนะครับไม่น่ารอดหรอกกลางโล่พี่เกลือไว้แล้วก็รวมเป็นสามดาวแล้วกันให้การ์ดแบบว่ามาเยอะๆทุกคนนะครับ โอ้โห combo star ปากแสนหนึ่งจบ ปิดฮาวเซอร์ไปแล้วก็ น่าจะชนะแล้วครับรอบนี้คือคะแนนเป็นเอกฉันท์แล้วมั้งเนี่ยเออโอเคเกาเนี่ย ผมคิดว่าผมจะเก็บเกานะขึ้นสามดาวแล้วก็ฟาดเกาไปเลยเกาไม่น่าจะรอดนะคิดว่าไม่น่าจะรอดนะครับ โอเค ปื้อ ป๋าสามดาวมาก็ก็งั้นๆนะครับเออเกาไม่ต้องหวังใช้ ulti หรอกนะคือเราจะจัดการนายอยู่แล้วเพื่อนนะ โอเคทุกคนมาดูกันครับอันนี้ไม่มี buff ส่วนตัวแต่ว่ามี buff แบบจาก passive นะครับโอเคครับสามดาวฟาดเการอบนี้คือตัดสิน ปืดโอ้ยเรียบร้อยเลือดเกือบเต็มหลอดอะเกาไม่รอดนะครับโอเคแล้วก็ป๋าก็ไม่น่าจะรอดนะ เนี่ย ถ้าป๋ารอดจาก turn นี้ไปคือเราก็ใบ้ไงแต่ว่าไม่น่ารอดหรอกเพราะว่ามีพี่เกลือด้วยนะครับ โอ้โห ป๋าไม่มี buff แม่งก็ตีไม่เข้าอ่ะก็งั้นๆนะครับนะอ่ายิ้มเลยไงเพื่อนเป็นไงละมึง โอเคเรียบร้อยจบครับ เดริเอริเนี่ยสะสม stat มาแบบเต็มหัวแล้วทุกคนนะป๋าขยับไม่ได้ครับเขาก็ต้องยอมนะ โอเคครับรอบแรกชนะมาได้เฮ้ยชนะทีมป๋าแดงที่แบบว่าพลังเยอะกว่าเราแบบเกือบหมื่นนะทุกคนเออก็แสดงว่าเดริเอริเนี่ยโหดจริงเออโหดจริงนะครับโอเคครับทุกคนและในรอบที่สองครับเรากินอาหารแบบเดิมแล้วมันชนะไงนี่แล้วมันชนะผมก็กินอาหารเดิมไปก่อนแล้วกันนะครับยังไม่เปลี่ยนนะ โอเคโอเครอบนี้โอ้โหป๋าเขียวคิงฟ้าว่ะ ป๋าเขียวคิงฟ้าว่ะแต่เราเป็นเดลิไงเดลิเราชนะป๋าเขียวไงโอ้โหผมจะขึ้น buff ยังไงดีวะเนี่ยมันก็ต้องให้เดลิแหละแต่ว่าอ่ะ buff สองก็พอ จะได้ฟาดไปนะครับจะได้ฟาดป๋าไปเลย เฮ้ยผมคิดถูกปะวะถ้าโดน ulti คิงเนี่ยเราอาจจะโดนล้างบางก็ได้นะเว้ย เออ โอ้โห เวรละทุกคน เออโอ้โห skill เดลิมาสวยมากครับเราน่าจะเก็บป๋าได้แหละแต่ว่าตอนนี้คือถ้าเกิดเขาเนี่ยเลื่อนการ์ดเอา ulti คิงเนี่ยเราไม่รอดนะเราจะโดน ulti คิงนะครับอ้าวโอเคฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไปทางป๋านะได้เลยครับไปทางป๋านี่คือคือดีอ่ะ <laughs> ไปทางป๋านี่คือดีนะเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสเก็บเกียรติ ulti นะครับโอ้โห ถอน stat เราด้วยเออแต่แกไม่รอดหรอกป๋านะไม่ถอนเลยเราเหลืออีกหนึ่งอันนะเพื่อน โอเคครับผมคิดว่ารอบนี้เราเก็บได้นะ เราเก็บได้นะครับเออนั่นแหละ ulti ของเดริเอริก็มาแล้วนะทีเนี้ยทุกคน ไม่น่าจะมีใครหยุด ulti เดริได้แล้วนะฮึบนี่ไง อ่า ulti มาแล้วก็ทีนี้คือเราหลบหลีกอยู่ไง พอเราหลบหลีกอยู่คิงมันก็แช่เราไม่ได้เออตอนนี้คือใครที่เรียก ulti มาเนี่ยผมจะ ulti ฆ่ามันเลยแต่ผมคิดว่าผมจะฆ่าคิงครับทุกคนเพราะว่า ulti เกาเนี่ยมันทำให้เราตายไม่ได้หรอกนะแต่ว่าถ้าเกิดเราโดน ulti คิงเข้าไปเนี่ยเราแย่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเลือก ulti ใส่คิงแล้วกันทุกคนนะ วืบ อ่าแช่คิงเฉยเลยว่ะฝ่ายตรงข้ามเขาแช่คิงว่ะทุกคน เลือดเท่าไหร่วะทีมเราเลือดเท่าไหร่วะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ทีมเขาดิอ่ะมันก็ใช้ skill ที่ใช้ได้แล้วกันเนาะฮึบ เฮ้ยเดี๋ยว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 ฮึบแล้วก็ ulti ไปเลยแล้วก็ skill ของเกาครับมา ผมคิดว่าน่าจะเก็บได้นะน่าจะเก็บคิงได้นะครับเพราะว่าน่าจะเข้าแสนกว่านะ ปื๊บโอ้โหแสนแปดเอ้ยอันนี้คือยังเก็บ stat ได้ไม่กี่ turn นะทุกคนตีไปแสนแปดนะครับโอ้โหโคตรแรงอะไอ้เชี่ยเป็นไปได้ว่ะ เป็นไปได้ว่ะเฮ้ยโอ้เดลี่เอลีแม่ง โอ พี จริงๆว่ะเฮ้ยถึงผมจะเกลียดมันเท่าไหร่นะแต่คือผมแบบว่าจะเสียเพชรถึงจะเกลือจากมันเท่าไหร่แต่ก็มันโหดจริงอ่ะก็ต้องบอกว่ามันโหดจริงอ่ะแม่ง เออ อันนี้คือรับมือคิงฝาเขียวแล้วก็เมื่อกี้ที่ผ่านมาคือรับมือฝาแดงอะไรเงี้ยโอ้โหฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคือกะจะแบบว่าจัดการเดลี่เอลี่ผมใน turn เดียวนะแต่ว่าไม่ยอมหรอกครับแล้วก็ขึ้น buff ไว้แล้วกัน <laughs> ขึ้น buff เพิ่มเลือดเพิ่ม stat ไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็อ่ะสกิดเมอร์ลินไปวืดไงเมอร์ลิน skill แค่แบบสองดาวอ่ะเออโอ้โห buff เต็มหัวเลยทุกคนอันนี้คือ <laughs> ชอบมากไอสัตว์ buff เต็มหัวเลย มา คิดว่าเดลิไม่น่าตายนะ ผมเชื่อว่าเขาไม่ตายครับเออ buff เต็มหัวขนาดนั้นแต่มันเป็น buff โจมตีไงแต่ว่า เมอร์ลินแพ้ธาตุครับเมอร์ลินแพ้ธาตุไม่น่าจะฆ่าได้อือ โอ้โห <laughs> กดออกไงก็ต้องยอมไงทุกคนนะโหดจริงนะ ulti เมอร์ลิน ulti เกาก็ไม่สามารถทำให้เดลิเราเนี่ย หวั่นไหวได้นะโอเคครับก็โอเคครับทุกคนสองรอบที่ผ่านมาคือเราก็ชนะได้สองทีมนะสองทีมแบบทีมหลักเลยอ่ะเออเหลือแค่ทีมดัตมานฟ้านะไม่รู้ว่าเราจะไปเจอดัตมานฟ้าหรือเปล่าครับตอนนี้คืออยากลองเจอดัตมานฟ้านะว่าเราจะไหวหรือเปล่านะว่าทีมดัตมานฟ้าน่าจะเป็นทีมที่เดลิเอลิเนี่ยรับมือยากที่สุดแล้วนะครับโอเคครับทุกคนรอบนี้ โอ้โหเจอเดลิเอลิเหมือนกันว่ะ แต่ว่าเราได้เปิดก่อนครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมากับป๋าเขียวว่ะป๋าเขียวอ่ะคิดว่าผมต้อง ก็ต้องจัดการเดลิเอลิฝ่ายตรงข้ามแหละเพราะว่ามันน่าจะอันตรายสุดนะครับทุกคน วืบอืม ใช้ฮาคิเกาะแล้วก็ฟืบเข้าไป เฮ้อ เอาดิเอาดิเฮ้ยมาอีกแล้ว buff มาอีกแล้วทุกคนเอาดิเอาดิมาเพื่อนมาเลยที่แรกผมว่าจะให้คิงนะ ผมว่าจะอัพการ์ดให้คิงแต่ว่าน่าจะต้องเป็นเดลิแล้วครับ รอบนี้นะ เออโอ้โหอะไรวะเพื่อนนายมีการ์ดเก่าแต่นายไม่ใช้อ่ะโอ้ นายจะล้างเอาไว้ล้างไอ้นี่หรือเปล่าเอาไว้ล้างฝาเอ้ยเอาไปล้างโอ้ยสายกูพูดอะไรวะเนี่ยเราใบ้ skill โจมตีป๋าไปเลยแล้วกันครับทุกคนมาแล้วก็ใบ้เดลิได้ด้วยนะรอบนี้คือเราใบ้ได้สองตัวนะ นี่ไง ถ้าเกิดจัดการเดลิเอลิได้เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะโล่งใจพอสมควรนะน่าจะโล่งแล้วแหละ โอ้โหเกาจะ ulti ว่ะทุกคนก็ก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่เกานะคือเรามีแช่ไงเราไม่ได้กลัวเลยนะจากเรียก ulti เกาด้วยไงเพราะงั้นก็ให้คิงเหรอวะเฮ้ยให้คิงให้คิงให้คิง แล้วก็ คิงฮิวไปก่อนเออล้างไปด้วยล้างทั้งล้างทั้งฮิวอ่ะเออผมคิดไม่ทันครับโทษทีทุกคนรอบนี้คือคิดไม่ทันจริงครับ อ่ะ แล้วก็กลับกลายมาเป็น ulti ของเกาเราครับทุกคน นะ เออแล้วก็ ป๋าน่าจะสับใครไม่ตายหรอกป๋ากับเดลิให้รวมพลังกันมาก็สับไม่ตายหรอก ปึ๊บอืมเดลิเขาก็นั่นแหละ อืม ก็ไม่มีใครตายอ่ะเนาะ ก็ไม่มีใครตายเนาะถ้านายแบบว่านายกระจายความเสี่ยงอย่างนี้คือก็ฆ่าใครไม่ได้อ่ะอ่ะต่อไปเราก็จะฆ่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ฆ่าดีวะต่อไปผมก็จะ ulti คิงต่อนะครับอืม โอเคลดเกรดฝ่ายตรงข้ามไปก่อน ปึ๊บอืมโอ้โหเดลิถึงตายว่ะแล้วเราก็แช่ครับผม แช่เกาไว้นะครับแล้วก็แช่ป่าไว้เออต่อไปพวกนายก็รับ ulti คิงไงทีมนี้มันแน่นว่ะ ทีมนี้คือช่องโหว่น้อยมากนะพอเลื่อนลดน้อยเนี่ยพอไม่มีใครฆ่าเราได้ใน turn เดียวเนี่ยก็คิงก็ฮิวพอที่ turn ที่เราพร้อมๆเราก็ใช้เดลินะโอ้โห แจ่มเลยทีมนี้คิดว่าใช้ได้จริงนะ โอเคป๋ากับเกาไม่รอดละนะป๋ากับเกาไม่รอดชัวร์ นะผมใช้เดลิไว้ก่อนโอ้โหผมลืมว่ะรอบที่แล้วคือปล่อย stat เดลิหลุดไปแต่ว่าไม่เป็นไรครับก็ถ้าเราชนะได้ก็คือชนะได้เนาะ รับ ulti ไปแล้วกันพวกนายอ่ะ ไม่น่ารอดหรอก ปื้ออืม แสนสี่ไง คิงแดงก็กดออกดิเพื่อนถ้าไม่กดออกเนี่ยคือสปิริตนายสูงมากเลยนะเอออย่าเพิ่งกดออกแล้วกันเราจะได้ปิดแบบเดลิเอลิอ่ะเออปิดเดลิเอลิรอบสุดท้ายแล้วกันอ่ามาว่ะมาว่ะ ฮึบ ฮึบแล้วก็ฮึบมาปิดแบบสวยๆอ่ะทุกคนเออ ปึ๊บเข้าไปแล้วก็ วืดนั่นไงปิดจบไงสวยงามไงปิดอย่างสวยงามครับรอบนี้ เจเดลิเราเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะ ก็โอเคแหละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาเดลิเอลิเนี่ยมาอาละวาดใน PVP สามัญนะซึ่งบอกเลยว่าก็อย่างที่รู้ๆครับคลิปช่องผมเนี่ยคือจะไม่ตัดตอนที่มันโหดๆหรือว่า peak ๆอะไรเราก็จะตัดเล่นสามรอบผมก็ตัดลงสามรอบเลยนะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนดูที่อัตราชนะครับอ่ะโอ้ยเดี๋ยวนี่อัตราชนะนะครับแล้วก็เล่นเจ็ดรอบนะคือผมไป test มานะครับว่าทีมนี้เล่นยังไงเนาะเล่นเจ็ดรอบอัตราชนะก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใช้ทีมเดลิเอลิแล้วก็คิงฟ้าแล้วก็เกาเทอร์นะทีมนี้เนี่ยโอ้โหผมคิดว่าใช้ได้จริงนะน่าจะเป็น meta ใหม่นะครับที่จะพอที่จะไปพอฟัดพอเหวี่ยงกับดัตมันฟ้าได้นะทุกคนก็นั่นเลยครับอย่างที่บอกครับเดลิเอลิแม่งเป็นตัวที่โหดจริงไม่ใช่แค่ตัวอวยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Bew PaKorn ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ที่ PVP ชั้นสูงนะขอทำของก่อนแล้วกันนะครับทุกคนโอเควันนี้ก็บายเย่